สวัสดีครับ มากันอีกหนึ่งคันครับผมกับ Fortuner นะครับ คันนี้มาทรงแบบซิ่งมาเลยนะครับผม ลูกค้าเข้ามา พ่นกันสนิมนะครับผมแล้วก็เคลือบเซรามิกตัวเริ่มต้นนะครับ เก้า เอช Plus นะครับผมตัวนี้เป็นโปรแกรมขัดลบรอยเต็มระบบนะครับแล้วก็เคลือบเซรามิกได้เลยนะครับลองดูผลงานเซรามิกครับนี่ฮะเงาวาวมากเลยนะครับ ฉ่ำๆนะฮะ มองตรงไหนก็ฉ่ำไปหมดแล้วครับ ข้างล่างข้างบนนะครับผมขัดลบรอยหมดเลยนะฮะ ทุกมุมนะครับ ทุกมุม งานพ่นกันสนิมเราก็พ่นเป็นซิก้านะครับคันนี้ลูกค้าจัดเป็นดำด้านนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ ดุมก็พ่นนะครับ คลีนนิ่งให้หมดนะครับผม งานตัวรถนะฮะ ใสมากครับ ไร้ริ้วรอยนะครับผมจัดให้สวยๆไปเลยนะฮะนี่ดูด้านหลังครับพ่นกันสนิมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยดำๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าเดินทางมาไกลนะครับ จัดให้เต็มๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผมคันนี้ไม่ได้ใส่ยางอะไหล่นะก็จะเห็นช่วงล่างแอร์พ่นกันสนิมเรา นะครับเห็นไหม ของแต่งไม่โดนนะครับสปริงโหลดโช้คโหลดนะครับท่อไอเสีย sub tank ไม่โดนนะครับเรา save ให้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้ลูกค้า ขอแบบสวยๆเราก็ในงบประหยัดด้วยเราจัดให้เลยนะครับผม อ่าสวยไหมครับขาวจั๊วะเลยพร้อมส่งลูกค้าแล้วนะครับผม สำหรับใครสนใจนะครับโปรแกรมขัดลบรอยเบื้องต้นนะครับหรือว่าเครื่องเซรามิกตัวเริ่มต้นของเรานะครับมีหลากหลายราคามีหลากหลายโปรโมชั่นนะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับอยากได้แบบไหนต้องการแบบไหน เราจัดให้ได้หมดเลยนะครับขอเพียงแค่ลูกค้าบอกว่าต้องการยังไงนะครับเดี๋ยวเราจัดให้หมดเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมส่งลูกค้าได้แล้วครับ สวัสดีครับ